คำว่า VI Value Investor เนี่ยหลักการของมันเนี่ยคำเดียวเลยนะ ซื้อหุ้นดีที่ราคาต่ำกว่ามูลค่า
หัวใจหลักของ VI ก็คือเราพูดถึง value เพราะนั้นถ้าบริษัทอะไรที่มันสร้างกระแสเงินสดในอนาคตหรือ value ในอนาคตได้มากขึ้นเรื่อยๆหุ้นมันจะขึ้นเอง โดยที่คุณห้ามมันก็ไม่ได้อะคือถ้าเกิดกำไรมันเพิ่มขึ้นสาขามันเพิ่มขึ้นหุ้นมันต้องขึ้นอะ
ถามว่าคนรุ่นใหม่สามารถลงทุนในตลาดหุ้นไทยแล้วเกิดความมั่งคั่งได้ไหม ผมมั่นใจว่าได้
ถ้าเมื่อไหร่เรามีเงินจำนวนหนึ่งที่มากพอการเงินเราดีพอชีวิตเราจะมีความสุขคนเราแก่นี่ไม่น่ากลัวนะผมว่าไม่มีเงินใช้น่ากลัวที่สุด
ในยุคที่ตลาดหุ้นไทยเต็มไปด้วยความผันผวน เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงแรงๆ ทำให้นักลงทุนรุ่นใหม่เนี่ยอาจเกิดคำถามว่าหุ้นไทยตอนนี้ยังน่าลงทุนอยู่ไหม แล้วนักลงทุนรุ่นใหม่จะยังเป็นนักลงทุนที่เน้นคุณค่า หรือที่คุ้นกันว่าเป็นนักลงทุน VI และรวยจากตลาดหุ้นได้อยู่หรือเปล่า Money Issue วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนชวนคุยไปพร้อมกันครับ ซึ่งใน อี พี นี้นะครับเราได้ร่วมเดินทางไปกับงานตลาดหลักทรัพย์สัญจรทั้งที่จังหวัดเชียงใหม่และขอนแก่น โดยจะพาทุกคนนะครับไปชวนคุยกับ สอง นักลงทุน VI ชื่อดัง คุณทิวาชินธาราพงศ์หรือเซียนมี่ และคุณอธิปกิรติพิษหรือนิ้วโป้ง ในแวดวงนี้นะครับนับว่าทั้งคู่เป็นผู้ประสบความสำเร็จในการลงทุนระยะยาวในตลาดหุ้นไทยเป็นอย่างมากเลยนะครับ เราไปฟังมุมมองการลงทุนของทั้งสองคนกันเลยครับ
ส่วนตัวผมผมว่ายังน่าลงทุนเพราะว่าจริงๆแล้วเมืองไทยเป็นเมืองที่มี character ไม่เหมือนใครแต่จุดสำคัญคือมันไม่สามารถจะเหมารวมเป็นภาพตลาดทั้งตลาดได้มันจะต้องมันจะต้องมองอุตสาหกรรมหรือมองธุรกิจที่มันมีการเติบโตถ้าเราเลือกลงทุนในธุรกิจอ่ะมันจะมีธุรกิจที่ดีกว่าตลาดแข็งแกร่งกว่าตลาดหรือเติบโตได้มากกว่าตลาดเราต้องทำแบบนั้นเหมือนกันก็คือว่าเราต้องหาโอกาสที่มันยังเพิ่มขึ้นอยู่ในประเทศไทยคือมันยากแหละแต่มันต้องพยายามหาให้เจอคือถ้าเราหาเจอนะแล้วเราอยู่ในธุรกิจแบบนั้นอ่ะมันมันจะตรงไหนก็ได้อ่ะมันจะตรงไหนจะเมื่อไหร่ก็ได้จริงๆมันจะมีอุตสาหกรรมที่โตอยู่ดีเพียงแต่เราต้องมีความสามารถในการมองไม่ให้เจอ
นักลงทุนรุ่นใหม่อยากเป็น VI ยังยัง
ยังได้ยังได้แต่ผมผมอธิบายง่ายๆว่ามันเหมือนว่าถ้าเราบอกว่าการซื้อหุ้นเหมือนซื้อธุรกิจอ่ะวันนี้เราจะเริ่มทำธุรกิจอะไรจริงๆสำหรับผมเนี่ยการการเป็นนักลงทุน VI ก็คือเราเราลงทุนซื้อธุรกิจให้มันต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงจริงๆมันก็คือทำธุรกิจแหละแต่เราฝากเขาทำเราฝากคนที่โอ้โหเขาอยู่ใน position ที่ดีมากถ้าเราเคยทำธุรกิจเคยเรียนเคยอะไรก็แล้วแต่เราจะเจอใครบางคนที่เรารู้สึกแข่งกับมันแล้วเราไม่อยากแข่งอ่ะเคยเจอไหมอันนี้มันเก่งจังเลยแต่พออยู่ในตลาดหุ้นเราเลือกเป็นเขาได้หัวใจหลักของ VI ก็คือเราพูดถึง value เพราะนั้นถ้าบริษัทอะไรที่มันสร้างกระแสเงินสดในอนาคตหรือ value ในอนาคตได้มากขึ้นเรื่อยๆหุ้นมันจะขึ้นเองโดยที่คุณคุณห้ามมันก็ไม่ได้อะคือถ้าเกิดกำไรมันเพิ่มขึ้นสาขามันเพิ่มขึ้นหุ้นมันต้องขึ้นอ่ะการเป็น VI อ่ะหัวใจหลักความยากมันคือจิตใจมันคือสู้กับใจว่าเราต้องรู้ว่าเราลงทุนในมูลค่าธุรกิจเราติดตามมูลค่าธุรกิจแต่คนส่วนใหญ่ในตลาดคือเขาจะตามแหว่าอ้าวตัวนี้เหรออ่ะฉันเข้าด้วยแล้วก็เล่นเกมเก้าอี้ดนตรีว่าใครออกก่อน <laughs> ใครออกหลังใครออกถูกใครออกผิดอะไรอย่างเงี้ยแต่เกม VI อ่ะเราซื้อตอนเขาไม่เอาแต่เรารู้ว่าของเนี้ยมันเกินกว่าค่ามัน คือเราเล่นในเกมที่เขาเรียก ratio risk reward หรือว่าเหมือนแต้มต่อทางเหมือนเราเป็นเจ้ามืออะถ้าถ้าเทียบเป็นบ่อนการพนันเราเราอยู่ในฝั่งเจ้ามือที่เราได้แต้มต่อเรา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 เล่นไปเรื่อยๆอ่ะโอ้โหร้อยตาพันตาเราจะรวยขึ้นเพราะว่าแทงหวยมาสมมุติว่าร้อยบาทเรารับมาเราคนถูกเราจ่ายแค่เจ็ดสิบอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเรารับเยอะและรับนานที่สุดอ่ะเราจะรวยรวยไปเองอ่ะแต่ถ้าคนที่เขาอยู่อีกข้างหนึ่งของของสมการนะ เขาจะได้ความตื่นเต้น แต่เราจะเล่นเกมที่เราอยากเราอยากได้ความมั่นคงและมั่งคั่งจริง ๆ การลงทุนในธุรกิจเนี่ยมันต้องใช้ความรู้หลายศาสตร์ มันต้องมันต้องมีความรู้มากพอที่เราจะสามารถเข้าใจว่าโลกมันกำลังจะเกิดอะไรขึ้น โดยที่อาจจะไม่ได้ดูจากสถิติ แต่ว่าวิธีที่คนส่วนใหญ่เข้ามาลงทุนเนี่ยเราจะมาโดยสถิติเนาะว่าที่ผ่านมาตลาดหุ้นให้ผลตอบแทน แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์เราก็ทำแบบนี้แหละ เพราะจริง ๆ เรากำลังใช้กระจกหลัง มองกระจกหลังเราขับรถ จริง ๆ เราต้องมองขึ้นไปข้างหน้าว่าที่ผ่านมาที่เศรษฐกิจมันเติบโตได้รุนแรงมากมันเกิดอะไรขึ้น มันเป็นจินตนาการแหละ แต่มันไม่ได้จินตนาการแบบบนมั่วซั่ว เราต้องเราต้องรู้จาก behavior มนุษย์ เราต้องเราต้องคุยกับคนแล้วเราต้องพอรู้ว่าเพราะอะไร แต่ถ้าเราอ่านมากพอเราคิดบ่อยๆอ่ะเราจะสามารถคาดการณ์สิ่งที่เกิดขึ้นได้ใกล้เคียงจริงๆสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะเราเราพอแล้วก็คือเราลงทุน สิบ ครั้งอ่ะคุณถูก เจ็ด ครั้งคุณรวยแล้วนะ ถ้าถูก สิบ ครั้งคุณต้องเป็นเซียนของจริงแล้วนะ คืออังไปไม่มีลมหายใจแล้ว คือคุณคุณเหนือเหนือไปอีกระดับแล้ว ซึ่งจริง ๆ ถ้าเราเราเลือก สิบ ครั้งเราถูก เจ็ด ครั้งอ่ะพอแล้ว
มองยังไงกับคำว่าไม่ขายไม่ขาดทุน
ไม่ขายไม่ขาดทุน ผมว่าผมว่ามันเป็นคำพูดที่หลอกตัวเองอ่ะ คือจริง ๆ แล้วสิ่งที่เราจำคือเราจำต้นทุนมันมีแค่เราจำของเราคนเดียว ถ้าเกิดมันเราไม่ขายแต่เรามองไปที่fundamental ของหุ้นตัวนี้แล้วมันไม่กลับมา มันก็คือมันไม่กลับมา คือเราขายเมื่อไหร่เราขาดทุนวันนั้นอะซึ่งมันก็ไม่มีประโยชน์ มันมันเป็น opportunity loss คือเราต้องยิ่งมันเหมือนมันเหมือนถ้าเรารู้ว่าอันนี้ไม่ใช่อ่ะ เรายิ่งต้องเลิกความสัมพันธ์ให้มากที่สุด จริง ๆ หุ้นอ่ะ ผมเข้าใจนะ การขายหุ้นยากมาก อาจารย์นิเวศชอบเทียบกับคู่ชีวิตเนาะ ผมว่ามันเหมือนมาก เพราะว่าเวลาเราเริ่มความสัมพันธ์กับคนง่าย แต่เวลาจะเลิกอะมันยากกว่าเยอะ เหมือนกันเลย ซื้อหุ้นง่ายไหม ง่าย ขายหุ้นมันเหมือนตอนเลิกกับหุ้นอ่ะ มันยากนึกออกไหมแล้วพอมันเลิกยากแล้วเวลาอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่อ่ะ คุณไม่รู้มีประสบการณ์หรือเปล่านะ ยิ่งทิ้งเวลาไว้ยาวนาน มันมีแต่เรื่องที่แย่ขึ้นอ่ะ มันมันแย่มันไม่เคยพัฒนาไปเป็นดีอ่ะ คือถ้าเรารู้ว่ามันไม่ใช่อ่ะ คุณอย่าไปให้เวลามัน ถ้าคุณจะให้เวลา คุณต้องประเมินด้วยทุกสิ่งทุกอย่างแล้วว่า มันคุ้มค่าที่เราจะเราเราจะรอเราจะเสียเวลากับมัน ผมบอกให้เลยนะ ถ้าคุณลงทุนในธุรกิจที่ผิดอ่ะ จุดจุดต่ำสุดที่มันลงได้คือศูนย์ หมายถึงว่าถ้าเรารู้ตัวเราต้อง cut loss แล้วย้ายตัวไปอยู่ในอุตสาหกรรมใหม่ไปในธุรกิจใหม่ที่ที่มันดีกว่านั้นอะไรเงี้ยเสมอ การลงทุนเนี่ยมันเป็นหนึ่งในโอกาสที่ทำให้เงินออมเราโตได้ ก็คือเราทำงานไปด้วย เราก็ขยันขันแข็งแต่เหลือเหลือเงินเนี่ยเราแค่อดออมว่าเฮ้ยอยากกินอันนี้ สมมุตินะไม่ได้บอกว่าไม่ให้กินนะสมมุติคุณอยากกินสตาร์บัคคุณกินทุกวัน คุณอาจจะกินวันเว้นวันอ่าหรือคุณอาจจะไปซื้อแก้วสตาร์บัคแล้วชงเนสกาแฟ ผมไม่รู้วิธี คุณก็ไปหาวิธีที่ทำยังไงให้มันประหยัดและอดออมให้ได้ ถ้าคุณมีเงินออมได้มากกว่าคนอื่น แล้วคุณลงทุนในหุ้นในระยะยาวอ่ะอย่างน้อยมันก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ช่วยเราแน่ๆตอนเราแก่ จริง ๆ การเงินมันเป็น เครื่องมือที่ทำให้เรามีอิสรภาพทางการเงินและเวลา คือจริง ๆ ถ้าถามว่ามนุษย์อยากได้อะไรที่สุด มนุษย์อยากได้ความสุข ถามว่าความสุขในโลกทุนนิยมอ่ะที่สำคัญที่สุดคืออะไร คือเราอยากหลุดพ้นจากบ่วงพันธนาการของทุนนิยม วันนี้เราตื่นเช้ามาบางทีเราอาจจะอยากทำอะไรก็ได้อะแต่เราทำไม่ได้ เพราะมันมีไฟนงไฟแนนซ์อะไร จัดการเราอยู่เราก็ต้องลุกขึ้นมาทำอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเมื่อไหร่เรามีเงินจำนวนหนึ่งที่มากพอการเงินเราดีพอ ชีวิตเราจะมีความสุขชีวิตคนเราแก่นี่ไม่น่ากลัวนะ ผมว่าไม่มีเงินใช้นะกลัวที่สุดหมายถึงว่าถ้าแก่แล้วไม่มีตังค์ใช้นะ นี่คือที่สุดของที่สุดที่สุดของแจ้พี่แจ้ยังบอกมันยังไม่สุดเลยประมาณนี้คือ ถ้าแก่แบบเจ็ดสิบแล้วล้วงไปแล้วไม่มีตังค์นะโอ้โหผมว่านี่มันมันคือที่สุดถ้าผมไม่อยากให้ใครอยู่ในภาพแบบนั้น ถ้าเราได้ชมคลิปนี้ผมว่าเริ่มต้นวันนี้จะผิดบ้างจะแพ้บ้าง จะอดออมบ้างยังไงเราต้องเราจะบอกไม่มีลูกก็ได้ เราจะบอกว่าพ่อแม่เราสบายไม่ต้องเลี้ยงก็ได้ แต่คนคนหนึ่งที่คุณทิ้งไม่ได้คือตัวคุณเองตอนเกษียณน่ะ มันต้องอยู่ในสมการชีวิตค่าใช้จ่ายประจำวันของคุณตลอดเวลา
และอีกมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจจากคุณอาทิตย์กิรติพิษหรือคุณนิ้วโป้ง มาดูกันว่าสำหรับมุมมองของคุณนิ้วโป้งเนี่ยนักลงทุนรุ่นใหม่จะยังรวยจากตลาดหุ้นได้อยู่หรือเปล่า
ตลาดหุ้นไทยยุคก่อนง่ายกว่ายุคนี้ไหมก็ต้องตอบว่า มีส่วน ต้องยอมรับว่าประเทศไทย ก่อนหน้านี้สักสิบปีทะลุสิบปีที่แล้วนะตอนที่ผมผมลงทุนมายี่สิบปีแล้วสิบปีแรกเนี่ยซื้อแล้วถือไม่ต้องคิดมากนะเติบโตไปพร้อมเศรษฐกิจไทยแต่พอมาช่วงสิบปีให้หลังเนี่ยที่เราจะได้ยินคำว่าเซ็ตไทยไม่ไปไหนอะไรต่างๆเหล่านี้นะแต่ทำไมยังมีคนที่ทำกำไรได้และยังอยู่ในตลาดหุ้นไทยได้เขาตลาดหุ้นไทยไม่ไปไหนสิบปีแล้วเขาขาดทุนตลอดเขาจะต้อง exit จากตลาดไปแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นคำตอบของมันเนี่ยมันอยู่ที่ stock selection มันคือการคัดเลือกหุ้น ถามว่าคนรุ่นใหม่สามารถลงทุนในตลาดหุ้นไทยแล้วเกิดความมั่งคั่งได้ไหมผมมั่นใจว่าได้ถามว่าได้เนี่ยมีสองนัยยะนะหนึ่งสำหรับคนที่ฐานทุนสูงตลาดหุ้นไทย พี อี เฉลี่ยประมาณสิบเจ็ดเท่าเงินปันผล สามเปอร์เซ็นต์ กว่า และถ้าเราเลือกดูดีๆมีหุ้นที่ปันผลณวันนี้เลยนะณดัชนี หนึ่งพันสี่ร้อย ต้นๆนะมีปันผล สี่เปอร์เซ็นต์ ปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ ยังมี ดังนั้นนัยยะที่หนึ่งคนที่มีฐานทุนสูงตลาดหุ้นไทยเป็นตลาดหุ้นที่เหมาะที่จะสร้างเครื่องจักรผลิตเงินสดจากเงินปันผลนะครับในอนาคตนี่คือแบบที่หนึ่งกับแบบที่สองคือสำหรับนักลงทุนที่มีรอบการลงทุนเป็นโมเมนตัมหรือว่ามีความเก็งกำไรมากขึ้นมีรอบที่สั้นมากขึ้น ตลาดหุ้นไทยเนี่ยเราไม่ได้มีแต่หุ้นตัวใหญ่ๆอย่างเดียวจริงอยู่เวลาเราพูดถึงตลาดหุ้นไทย หุ้นตัวใหญ่ๆ อย่างปตท Advance เอ โอ ที หรืออะไรต่างๆ เหล่านี้ที่เป็นหุ้น top ห้า top สิบเนี่ยมันเป็นหุ้นที่คนคิดถึงอาจจะต้องเลือกตัวกลางตัวเล็ก อย่างเช่นพลังงานโรงไฟฟ้ามีหลายแบบนะอ่า ไอ ซี ที หุ้นสื่อสาร หุ้นสื่อสารก็มีหลายแบบนะ ไม่ได้มีเฉพาะ mobile operator ที่เป็นแสนแสนล้านอย่างเดียว มีหุ้นตัวกลางตัวเล็กที่น่าสนใจ และสามารถเติบโตได้ทั้งหุ้นกลุ่มบริการในเชิงการแพทย์ แล้วก็วัดมูลค่าหุ้น แล้วก็ซื้อตอนที่มัน under value เพื่อให้เราได้เปรียบที่สุด วิธีนี้ยังสามารถที่จะสร้างความมั่งคั่งในตลาดหุ้นไทยได้ครับ ทีนี้เรามองตลาดหุ้นไทยในไตรมาส สี่ ปี หกเจ็ด แล้วก็ไตรมาส หนึ่ง ปี หกแปด เนี่ยคำถามที่น่าสนใจคือตลาดหุ้นไทยจะน่าสนใจมากหรือน้อย อยู่ที่ว่าเรามีปัจจัยบวกรออยู่มากหรือน้อย ทีนี้เราลองมาดูว่านอกจากสิ่งที่ limit downside ที่เราเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่แล้วเนี่ยอะไรที่รออยู่ หนึ่ง เรากำลังเข้าสู่ช่วง high season ของการท่องเที่ยว ทั้งไตรมาส สี่ และไตรมาส หนึ่ง นับจากนี้อีกครึ่งปีจำนวนนักท่องเที่ยวเป็นขาขึ้น นี่คือจะเพิ่มเม็ดเงินของ Service Business อย่างมีนัยสำคัญนะครับสองคือตัว G ทั้งงบปี หกเจ็ด ตัวค้างท่อ และงบปี หกแปด ที่จะเข้ามาเนี่ยแล้วก็มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยจะเข้ามาในช่วงไตรมาส สี่ แล้วก็ไตรมาส หนึ่ง ปีหน้าอย่างชัดเจนเลยนะครับที่รออยู่ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับก็คือเป็นสภาพประจำปีอยู่แล้วที่เป็น seasonal ที่เราเรียกว่า Santa Claus Rally January Effect ช่วง คิว สี่ มันก็สะท้อนมาที่ตัวเม็ดเงินที่เข้ามาแล้วก็ความเป็น High Season ของการท่องเที่ยวและ High Season ของหลาย ๆ ธุรกิจคำว่า VI Value Investment นะ Value Investor เนี่ยหลักการของมันเนี่ยคำเดียวเลยนะ คือซื้อหุ้นดีที่ราคาต่ำกว่ามูลค่า แต่ว่ามีท่อนสร้อยที่คนมักจะเข้าใจคือ VI ต้องถือแล้วไม่ขายอ่าซึ่งคำพูดนี้ว่า VI ต้องถือแล้วไม่ไม่ขายเป็นท่อนที่สามเนี่ยเป็นท่อนที่ไม่จริงนะ แม้กระทั่งคุณปู่วอร์เรนบัฟเฟตยังขายหุ้นนะ หุ้นซื้อได้ก็ขายได้นะครับ ขายเมื่ออะไร ขายเมื่อพื้นฐานเปลี่ยน fundamental change ขายเมื่อ over value ขายเมื่อแพงนะครับ หรือว่าขายเมื่อทำการปรับพอร์ต คือเจอตัวใหม่ที่ upside ศักยภาพในการเติบโตดีกว่า เราขายได้ด้วย สาม เงื่อนไขนี้ ดังนั้นด้วยหลักการของ VI ยังคงจำเป็น คือเราต้องซื้อ good stock เราต้องซื้อหุ้นดี เพราะบางครั้งเราคำนวณผิด บางครั้งตลาดหุ้นไม่เป็นใจ บางครั้งเกิดเหตุการณ์ใด ๆ ก็ตามทำให้ valuation หรือต้นทุนที่เราเข้าที่เราคิดว่ามันถูกแล้ว มันมีถูกกว่า ดังนั้นการถือหุ้นดีไว้เนี่ย good stock ไว้มันจะช่วย support เราฮะ เพราะหุ้นดีถ้ามันดีจริงสุดท้ายมันจะกลับมาได้เอง เมื่อเศรษฐกิจอะไรต่างๆ กลับมาจะค่อยๆ ปรับตัวมาได้ หุ้นดีเนี่ยดูยังไง หุ้นดีคือ หนึ่ง คืออยู่ในอุตสาหกรรมที่ดี อยู่ในอุตสาหกรรมที่เป็นขาขึ้น หรืออย่างน้อยที่สุดก็คือไม่เป็นอุตสาหกรรมขาลง หรือไม่ถูก disrupt นั่นเอง เราต้องเข้าไปอ่าน อ่านแล้วก็อ่านแล้วก็ฟังคลิปเกี่ยวกับหุ้นตัวนั้นๆ ผู้บริหารเขาคิดยังไง เขามีการเติบโตไหม หุ้นที่ยังเติบโตเท่านั้นที่จะให้ upside ในเชิงราคา เติบโตในที่นี้เนี่ยหมายถึงกำไรเติบโต กับอีกตัวหนึ่งคือเออการทำ valuation สมมุติเรากรองหุ้น เราคัดเลือกอุตสาหกรรมที่ดี แล้วเราเลือกตัวหุ้นได้แล้ว เราจะเข้าซื้อในช่วงเวลาที่ราคามันต่ำกว่ามูลค่าเท่านั้น สิ่งนี้จะเป็นการสร้างความได้เปรียบ พอเราซื้อเสร็จปุ๊บ เราคิดว่าราคามันต่ำกว่ามูลค่าใช่ไหม ถ้าตลาดไม่เป็นใจราคาหุ้นลงไปอีกทำไง หนึ่งคือเราต้องถัวก่อน ถ้าราคามันถูกจริงแล้วเรามั่นใจในหุ้นนะ แต่การถัวหุ้นทุกครั้งต้องมี budget คือมีงบประมาณที่ชัดเจน ห้ามถัวจนตัวตาย ห้ามถัวอย่าง unlimit ครบงบประมาณที่กำหนดต้องหยุด ถ้ามันดีมันจะกลับมาเอง ช่วงโควิดที่ผ่านมา หรือว่าช่วงที่ตลาดวิกฤตใด ๆ ก็ตามเนี่ยผมผ่านวิกฤตได้ด้วยสูตรนี้เสมอ เพราะว่าในหุ้น สิบ ตัวที่เราเลือกเนี่ยมันจะมีบางตัวที่พ้นวิกฤตมันจะกลับมาดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีบางตัวที่พ้นวิกฤตราคายังไม่กลับมาหรือแค่เท่าเดิมเท่านั้น ถัวถัวกันแล้วเราจะยังได้กำไรอยู่ อันนี้คือหลักการของของการคัดเลือกหุ้นนะครับ good stock at good price ซื้อหุ้นดีที่ราคาเหมาะสมครับ โดยนิยามอิสรภาพทางการเงินเนี่ยมันคือเราเราความอิสระเกิดจากความไม่กังวล ผมเชื่อว่าคนที่ทำงานแม้กระทั่งพนักงานประจำหรือข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจก็มีความรู้สึกถึงถึงถึงความมั่นคงใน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 ตัวงานนะครับ สิ่งนี้ในโลกของนักลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยความมั่นคงของมันเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ตัวงาน แต่มันอยู่ที่กระแสรายรับของเงินปันผลที่ได้อยู่ทุกปี อย่างอย่างผมเองเนี่ยผมมีปีที่ดี มีปีที่ดีมาก และมีปีที่แย่อ่าเพราะว่าการลงทุนมันก็ตลาดหุ้นมันไม่ได้ดีทุกปีไงแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนคือเงินปันผลของผมต่อปีมันเพิ่มขึ้นตลอด เพราะผมเพิ่ม position ในตลาดหุ้นเข้าไป ดังนั้นไอ้ตัวเงินปันผลเนี่ยมันจะสร้างอิสรภาพทางการเงินในที่สุดให้กับเรา เพราะถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเราจะใช้ชีวิตแบบไม่กลัวอ่าว่าเพราะว่าเรารู้ว่าเฮ้ยมันมีเงินปันผล หุ้นบางตัวจ่ายปีละสี่ครั้ง บางตัวจ่ายปีละสองครั้ง บางตัวจ่ายครั้งหนึ่งประมาณเดือนเมษาอย่างนี้เป็นต้น พอเรารู้ว่ามันมีแหล่งรายได้เข้ามาเนี่ยเราจะกล้าตัดสินใจกล้าลงทุน กล้าทำอะไรหลาย ๆ อย่าง สิ่งนี้คืออิสรภาพทางการเงิน